สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับคลิปนี้นะฮะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วในเรื่องราวของการจัดรากมะขามตั้งแต่ต้นเล็กๆนิดเดียวนะครับประมาณสักอายุ ประมาณสิบวัน นะฮะมีใบจริงแตกมาสักสองใบสามใบนะครับ นะใบใบเลี้ยงยังไม่หลุดนะฮะเรามาสามารถที่มาผ่าสีได้นะครับในคลิปนี้นะฮะจะให้พี่สมพรเขา จัดนะฮะสาธิตในเรื่องของการตัดรากแก้วง่ายๆครับนิดเดียวแต่ว่าสามารถที่สร้างงานที่ สวยงามยิ่งใหญ่ในอนาคตได้แน่นอนนะครับ เพราะนั้นไปดูกันได้เลยครับ ขามนะครับเราก็ มีการจัดรากอย่างหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างนี้เรียกว่ารากโยง นะครับทำเป็นทรงบัณฑิตไป นะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะฮะนี่อายุอานามเนี่ย หลายปีทีเดียวนะครับในลักษณะรากโยงก็จะทำเป็นตกกระถาง นะครับ นะครับอย่างลักษณะนี้ก็เป็นรากธรรมชาติครับ นะเขาจะเป็นอย่างไรเราก็สร้างแบบนั้นกันแล้วกันนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะฮะมะขามนะที่สร้างเป็นรากธรรมชาติ นะฮะแบบนี้เองนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่มีการผ่าสีเพื่อสร้างรากใหม่ จากต้นมะขามที่เพาะเมล็ดนะฮะในคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่สองนะครับการจัดรากตั้งแต่เพาะเมล็ดตั้งแต่เล็กๆเลย นะครับแบบนี้นะครับพี่สมพรนะ
ครับ
เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ต้องการ ให้จัดตั้งแต่เล็กเนี้ย ไม้จะได้เจริญเติบโตได้นะฮะถ้าโตกว่านี้ตายนะ
แต่ตัวนี้ไม่ไม่โอกาส
โอกาสไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะในการที่จัด
ครับ
จะให้จัดดูในส่วนของ เขาเรียกอะไรฮะเด็ดรากแก้ว
เดดาแก้ว
เด็ดรากแก้วเลยนะครับวันนี้พี่สมพรจะมาสาธิตการเด็ดรากแก้ว
ครับ
สำหรับไปปลูกให้เจริญเติบโตเพื่อจัดรากรอบ เป็นลำดับต่อไป มาดูเลยครับมาดูพี่สมพรตรงนี้เป็น
อ้าวถอนเลยนะครับ
เอ่อขนาดไหนเนี่ย
เอาขนาดที่มีใบสักอ่าสองใบสี่ใบเนี่ยครับ
แล้วถ้าไม่มีนี่มันจะยังไม่
มันเล็กไป
มันเล็กไป
มันเล็กไปครับ
เฮ้ยน่าจะลองนะ
ได้ไม่มีก็ได้ แต่ไอ้พวกเนี้ยอ่ามีใบอย่างเงี้ย
มันมันเห็นรากชัดเจนละ
มัน มันเหมาะมันเหมาะสม
โอเค
ครับ
อ่ะเอาไปสักสองต้นสองต้น
สองต้นอ่าสองต้น
วันนี้จะเอาไปสักสองต้นอ่ะดูรากด้วยพี่พี่พี่สมพรครับโอ้โหนี่
ไม่เป็นไรครับ
รากเขาจะยาวอย่างนี้เลยครับ
รากยาวแล้วตัดเลย
รากยาวก็แค่ตัดเท่านั้นเอง
ใช้ใช้กรรไกรขาวแดงตัดก็ได้ครับหรือเป็นมีดโกนก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้มีดโกนตัดเลย
อ่ะโอเคไปดูกันครับ โอเคนะครับมานะครับวันนี้พี่สมพร
ใช่
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างรากมะขามแต่งเล็กอย่างนี้นะฮะจะทำสองต้นนะครับต้นที่หนึ่งคือ
ครับ ตอนที่หนึ่งอาจารย์อ่า
ให้ให้เด็ดให้เด็ดลองเด็ดดูเหตุเหตุผลที่เด็ดนะฮะ
เด็ดเด็ดนะฮะ
จะเราจะเด็ดตั้งแต่ แต่ตรงตรงไหนฮะตรง เราจะเอารากนี้ไว้นะฮะ
ครับเอาละ
เหตุผลที่เด็ดใช้เล็บเด็ดเลย
ครับ
นะเอาลองเด็ดเลยครับ
เด็ดเลยครับ
แล้วพอเด็ดเนี่ยตรงที่เราเด็ดเนี่ยมันจะช้ำ
ครับ
มันจะไม่ออกรากตรงนี้นะฮะ
อืม
ทีนี้เราก็จะใช้เฉพาะรากข้างบน
ครับ
นะครับหลังจากไปชำแล้วค่อยไปจัดรากรอบทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้นที่สองครับ
ตอนที่สอง
อ่ามาทำเราทำสองอย่างให้ดูเลยนะครับ
เราจะ เราจะเด็ดหรือเราจะตัด
อันนี้ตัดเลยครับ
อ่าตัดใช้
นะตัดด้วยใบมีดโกนเรานี่แหละ
ใบมิโกเลยนะครับ
นะฮะหรือตัดด้วยกรรไกรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ
อ่าตัดเลยครับ
ไม่ไม่เหมือนผ่าเนาะ
ไม่เหมือนผ่าครับ
โอเคได้แล้วสองต้นเราก็จะมาเตรียมดินเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
นะภาชนะก็ง่ายๆนะฮะ
เราใช้ตอนนี้เราจะใช้อะไรก่อนครับ
แล้วแต่ฮะแล้ว
ผสมเลยไหมครับ
เอาผสมเลยก็ได้อะนะฮะผสมกันเลยอันนั้นเป็นเป็น
ผสมไปเลย มูลให้เดือน
อ่า มูลไส้เดือนครับ
ครับเป็นมูลให้เดือน
ก็คือปุ๋ยคอกนั่นเอง
ปุ๋ยคอกอะไร
แต่เราให้ไส้เดือนเป็นตัวโรงงาน ย่อยสลายปุ๋ยคอกให้เรา
ผสมเลย แล้วก็
ไม่มีผลต่อต้นไม้เลยฮะไม่มีผลต่อที่จะทำให้ไม้เน่าไม้อะไรเลย
ปุ๋ยมะพร้าวเลย ผสมไปเลย
นะครับ นะฮะปลูกใช้แต่มูลไส้เดือนก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับ สองกระถางนะพี่พอนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้อีกกระถางหนึ่ง เราทำให้ดู นะครับสองต้น จริงๆแล้วทำไม่เยอะนะครับอันนี้สาธิตเท่านั้นนะครับเป็นการสาธิตนะครับ เราถ้าเราทำไว้ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียว นะครับท่านก็ไปทำเองกันแล้วกันนะครับจัดราก โตไวนะครับ อ่ามาดูครับการปลูกก็อย่างนี้เองปลูก ทั่วๆไป
ปลูกเข้าไปครับ
เรายังไม่ได้จัดรากนะตอนนี้
ยังไม่จัดรากครับ
เขาเรียกว่าชำต้นกล้า
ชำ
ให้เขาจะเจริญเติบโต
ให้รอดก่อน
ให้รอดก่อน
ครับ
เหตุผลที่ตัดรากแก้วก็เพราะว่ารากแก้วนั้นนะฮะมันจะโตอยู่รากเดียวรากฝอยก็ไม่โตเราก็ตัดเขาทิ้งไปหลังจากนั้นรากฝอยก็จะเจริญเติบโตเองถูกไหมครับ
ครับ
นะฮะมันก็จะแข่งกันเติบโตออกรากๆรอบๆนะก็เสร็จเรียบร้อย
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยรดน้ำแล้วก็เอาไปเข้าไว้ในที่ลำไร
เอ่อที่รำไรหรือเรือนพ่อชำของท่านนะฮะหลังจากนั้นท่านก็
ครับ
ผ่านไปอีกนะฮะพอต้นประมาณสักหนึ่งหนึ่งฟุตหนึ่งคืบเนาะเอาหนึ่งคืบ
หนึ่งคืบ
นะฮะ
คืบกว่า
อย่างเงี้ยนะฮะเราก็นำมาจัดราก
ครับ
โดยใช้กะลามะพร้าวก็ได้นะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้า นะฮะคลิปต่อไปนะให้พี่พรจัดรากโดยใช้กะลามะพร้าว
ครับ
แบบโบราณเลย นะฮะโดยโดยกลุ่มนี้ไม้กลุ่มนี้มีเยอะนะครับ นะจัดสาธิตสักกะลาสองกะลากะลาเดียวก็พอแล้วนะ
ครับ
นะเอาไว้โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่สมพรนะครับมิตรภาพบอนไซครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผม ครับ
When there's
โอ้โห
no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm Lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could.